กาเหว่าศิษย์พรานผี สอง ประพันธ์โดย รอรติการ บทที่สอง การร่วมแรงร่วมใจเพียงไม่นาน เนื้อวัวก็ถูกลำเลียงมาย่าง บ้างก็ซอยทำเป็นลาบก้อย เพราะได้เตรียมพริกและเครื่องเทศต่างๆ นำมาโดยพร้อมสรรพ วิสกี้ไทยชื่อดังชนิดแบน ที่ต่างก็พกมาด้วย คนละแบนสองแบน อาหารมื้อนี้วิเศษจริงๆ เสียงของพลทหารคนหนึ่ง ดังอ้อแอ้ด้วยความเมา แทนไทยจึงได้กล่าวปราม ก่อนที่เขาจะเดินออกไปแงนมองดูท้องฟ้า พยายามกวาดสายตาไปยังความมืดทะมึนอยู่รอบๆกาย และก็รู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าตนไม่ชอบชัยภูมิแห่งนี้เอาเสียเลย แต่ก็บอกไม่ถูกว่าทำไม จะว่ารอยเสือที่ริมธารก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเสือไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยเจอเสียเมื่อไหร่กัน หรือว่าจะเป็นกลิ่นอับและความอบอ้าวจากในหุบที่ต้องเจอกันมาทั้งวัน พยายามหาเหตุผลเท่าไหร่เพื่อที่จะมารองรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่พบ มันเป็นสัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์ก็ไม่อาจจะทราบได้ ถึงเขาจะไม่ใช่ตำรวจตระเวนชายแดนหรือพรานป่า แต่การปฏิบัติหน้าที่บ่อยครั้งที่เขาต้องไปคลุกคลีหรือใช้ชีวิตกับชาวบ้านและชนเผ่าต่างๆมาไม่น้อย ความรู้สึกเช่นนี้มักจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีภัยอันตรายใดๆ มายืนทำอะไรมืดๆอยู่คนเดียวล่ะนายทหาร เสียงเรียกที่ไม่ดังมากนักมาจากด้านหลัง แต่ก็ทำเอาชายหนุ่มถึงกับสะดุ้งโหยง เปล่าหรอก รู้สึกว่าอากาศมันค่อนข้างจะอบอ้าวน่ะ ก็เลยมายืนคิดอะไรเพลินๆ เขาตอบเธอไป พร้อมกับยิงคำถามเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเป็นผู้ถูกถามเอง คืนนี้คุณว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยน่าไว้ใจค่ะ คืนนี้ต้องมีอะไรเข้ามาแน่ ผู้กองเตรียมตัวไว้ก็แล้วกันนะคะ คุณคิดว่าไอ้ลายที่ย่ำรอยไว้ที่ลำห้วยจะเข้ามาหรือเปล่า มันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ กลับไปยังที่พักเถอะนะคะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เขาเดินตามพรานสาวกลับมา ทุกคนเลิกดื่มและเข้านอนกันหมดแล้ว เหลือเพียงแค่เจ้าหน้าที่หญิงหนึ่งคน และพลทหารอีกหนึ่งที่กำลังนั่งเฝ้ากองไฟกันคนละกอง และอีกกองที่ยังว่างอยู่ น่าจะเป็นกองที่เธอเฝ้า เขาเดินเข้าเต็นท์พักไปตามที่พรานสาวบอก เพื่อพักเอาแรง ขณะที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น หูก็แว่วได้ยินเสียงใครมาเรียก พร้อมกับมีมือมาจับที่แขน แทนไทยก็สะบัดแขนจนหลุดจากการเกาะกุม เขาผุดลุกขึ้นก่อนที่จะทันได้พูดอะไร ก็เห็นว่าคนที่เข้ามาปลุกคือหัวหน้าเรืองศักดิ์นั่นเอง เขายกนิ้วชี้ขึ้นแตะที่ริมฝีปากตนเอง ก่อนที่จะกระซิบเบาๆ ฟังสิ ผู้กองหนุ่มพยายามสดับรับฟัง เสียงผิดปกติจากภายนอก แต่กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไฟทั้งสามกองที่ทั้งสามเฝ้าอยู่ดับมอดไปแล้ว ด้วยเพราะข้างนอกมีแต่ความมืดมิด พรานกาเหว่าก็อยู่นี่นา พรานทั้งสองไม่อยู่ จ่ามนูนมาขอเปลี่ยนเวรยามแทน เพราะยังไม่ง่วง ผู้กองแทนพยายามฟังก็ไม่ได้ยินอะไร นอกจากเสียงกบทูดที่ร้องสลับเสียงเขียดทางลำห้วย อุปทานละมั้งคุณ พูดพลางล้มตัวลงนอน ใครนะ ช่างจัดให้ระดับหัวหน้าต้องเป็นบัดดี้นอนเต็นท์เดียวกัน ไม่ใช่อุปทานครับท่าน มันเสียงแปลกๆ เสียงอะไรก็ไม่รู้ คล้ายกับเสียงในคืนนั้น เสียงร้องคร่ำครวญ เสียงสวดมนต์ ผมนั่งฟังมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะไม่ปลุกผู้กองแล้วล่ะ แต่ทนไม่ไหว เสียงมันบาดลึกไปจนถึงขั้วหัวใจ พานจะหยุดเต้นเอา โธ่ คุณได้ยิน พรานสองคนก็ได้ยิน อย่าไปคิดมาก นอนเถอะ เสียงไม่เป็นอันตรายหรอก ผู้กองแทนไทยว่าพลางล้มตัวลงนอน จะนอนยังไงไหวล่ะผู้กอง นี่ขนาดว่าผมไม่กลัวผีสางอะไรนะ ออกตรวจป่ากับลูกน้องก็บ่อย สิ่งลี้ลับก็ใช่ว่าจะไม่เคยเจอ แต่ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน นั่นไง เอาอีกแล้ว นั่นนั่นฟังดูสิ คราวนี้นายทหารหนุ่มผุดลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง ตาจ้องออกไปยังความมืดภายนอก จดจ่ออยู่กับเสียงนั้น ทีแรกมันเริ่มขึ้นก่อนอย่างแผ่วๆ แล้วก็ดังขึ้นเป็นลำดับ เล็กและแหลม เหมือนกับคมมีดกรีดไปบนผิวโลหะ โหยหวนครวญครางอย่างน่าประหลาด เมื่อจวนจะขาดห้วงหายไป มันฟังดูเยือกเย็นจนเลือดในกายแทบจะหยุดเดิน แต่โชคดีว่าเขาเคยได้ยินและได้เห็นมันมาก่อนแล้ว ทำเอาผู้กองหนุ่มถึงกับหัวเราะงอหาย เป็นอะไรไปผู้กอง หรือว่าผีเข้า หรือกลัวจนวิปลาสไปแล้วเนี่ย หัวหน้าเรืองศักดิ์ว่าด้วยความเป็นห่วง <laughs> เปล่าเปล่า เขาพยายามอดกลั้นเสียงเป็นนานกว่าจะหยุดหัวเราะได้ <laughs> ถามจริงๆเถอะหัวหน้า ออกป่าเนี่ยไม่เคยเจอบางเลยหรือ นี่แหละเสียงบาง เสียงบางจริงเหรอคุณ เสียงน่ากลัวจังเลยนะ นอนครับนอน เรืองศักดิ์ว่า แต่ตัวเองกลับนอนลืมตาโพลง ฟังเสียงอันบาดขั้วหัวใจ มันเงียบหายไป แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้กลิ่นหอมเอียนๆมา ทำให้ทั้งคู่ง่วงงุนขึ้นมาอย่างกระทันหัน เปลือกตาของทั้งสองหนักอึ้ง ก่อนที่จะเห็นแสงไฟประหลาดลอยระเลียดหลังคาเต็นท์ไปอย่างเชื่องช้า ตัวของทั้งสองชาดิก แล้วสติก็ดับวูบไปทั้งคู่ ในเต็นท์สองพี่น้องตอนนี้ก็หลับไหลไปด้วยมนต์สะกดของมัน อาจารย์พรานผีต้องเข้าไปเรียกและทำการแก้ไขให้กับศิษย์ทั้งสอง ในขณะที่ข้างนอกทั้งจามนู พลทหารบุญชู และเจ้าหน้าที่สาวศูนย์สี่นั่งหลับหัวซุกเข้าวางขา โยกเยกไปมาจะล้มมิล้มแหล่ เมื่อพรานสองพี่น้องได้สติรีบลุกขึ้น เมื่อออกมาก็เห็นตัวอะไรบางอย่าง ดวงตามันสุกปลั่งแดงกระพริบกระพริบ ตัวมันเท่าเด็กวัยหนึ่งขวบ มันกำลังก้มดูดกินหัวแม่โป้งเท้าของศูนย์สี่ยังไม่สนใจคนที่เข้ามา กาเหว่าล้วงเอามีดหมอออกมา แล้ววิ่งเข้าไปยังร่างขาวซีดนั้น ก่อนที่มันจะผละออกมา แล้วหันหน้ามา ใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้น มันยากที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์ใดได้ กาเหว่าแทงเข้าไปยังร่างที่มีขนยาวรุงรัง เสียงกรีดร้องจนแสบแก้วหู และด้วยเสียงอันดังนี้เอง มันจึงได้ปลุกเรียกสติทุกคนให้กลับมาอีกครั้ง ทั้งหมดรีบถลันตัวลุกขึ้นมา รวมถึงหัวหน้าคณะทั้งสอง ผู้กอง ผู้กอง นั่น นั่นนั่นน่ะ มันอยู่ห่างเราไม่ถึงสิบเก้า ดวงตาของมันดูคมวาวสู้ไฟอย่างไม่กระพริบ หัวหน้าคณะทั้งสองสั่นสะท้าน และเย็นเฉียบไปจนถึงขั้วหัวใจ ไม่ต้องกลัว พวกมันเข้ามาไม่ได้หรอก ถ้าเข้ามาได้ทุกคนน่ะคงสิ้นชื่อกันไปหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรล่ะ กล่าวจบ จามนูก็กระชากปืนสั้นออกมาจากเอว แล้วส่งกระสุนออกไปจนหมดโม่ กระสุนเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พวกมันกลัวและหลีกลี้หนีหายไปไหน กระสุนธรรมดาเอามันไม่อยู่แล้วค่ะ ต้องกระสุนอาคมเท่านั้น ว่าแล้วก็สาดกระสุนเสกออกไป เสียงกรีดร้องและล้มหงายไปทีละตัว แล้วไม่นานนักมันก็หมดไปจากตรงนั้น เหล่าเจ้าหน้าที่ช่วยกันเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก จนสว่างโชติช่วงทั้งสามกอง นานเกือบชั่วโมงเสียงสัญญาณไพรจึงกลับมาเป็นปกติ แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังพยายามกู้ชีพของเจ้าหน้าที่น้องเล็กศูนย์สี่ แต่ดูแล้วเป็นการยากเหลือเกิน ขณะนี้เนื้อตัวเย็นเฉียบปากซีดจนขาว จะเอายังไงดีล่ะหัวหน้า แทนไทยถามเรืองศักดิ์ ผมว่าวิทยุเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับจะดีกว่า เพื่อจะส่งโรงพยาบาลทัน หัวหน้า พวกเรากลัว พวกเราจะกลับแล้ว พวกเรายังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย ทุกคนเริ่มเสียขวัญ แทนไทยเข้าใจดีว่า คนเหล่านี้ไม่สมควรที่จะเอาชีวิตมาทิ้ง เพื่อปฏิบัติหน้าที่การเอาหน้า ไม่มีใครอีกแล้ว และเขากับเรืองศักดิ์และพรานนำทางทั้งสองด้วย พวกคุณไปเก็บของเถอะ จะกลับก็กลับได้ รวมถึงคุณทั้งสองด้วยนะพราน ไม่เป็นไรค่ะ เราสองพี่น้องน่ะถึงแม้จะเป็นคนบ้านป่า บ้านนอกคอกนา แต่พวกเราน่ะรักษาสัตว์ ในเมื่อรับปากและก็รับหน้าที่มาแล้ว ก็ต้องทำให้ถึงที่สุด แม้วินาทีสุดท้าย เอาล่ะ คงไม่ถึงชั่วโมงนี้เฮลิคอปเตอร์คงจะมาถึง ใครจะกลับก็จะไม่มีความผิด เพราะชีวิตเป็นของพวกคุณ ใครจะอยู่กับผมก็ต้องขอบคุณ ผมอยู่ด้วยครับผู้กอง ผมก็อยู่ เรืองศักดิ์ว่า เราสองพี่น้องก็อยู่ หัวหน้าเรืองกับผมน่ะ ไม่มีสิทธิ์กลับอยู่แล้วล่ะครับ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ของอากาศยานก็ดังมา พร้อมกับแสงไฟที่สาดส่องลงมายังคนที่แคมป์ก่อนที่จะมีเสียงประสานลงมาจากกัปตัน ฮอลำเลียงสองใบพัดขนาดใหญ่โรยเชือกลงมาและส่งร่างของศูนย์สี่ขึ้นไปก่อน เพราะตอนนี้เธอได้เสียชีวิตแล้ว ผ้าห่มถูกพันรอบกาย ก่อนที่จะใช้เชือกผูกรัดร่างและดึงขึ้นไป ใช้เวลาพอสมควรกว่าเครื่องจะเคลื่อนตัวออกไป ทั้งแสงไฟและเสียงห่างออกไปทุกที แล้วก็ลับหายไปจากสายตา ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง พวกเราเหลือกันห้าคน การเดินทางยิ่งสะดวก และอีกอย่างต่อไปนะเราก็ทำห้างพัก เพราะจำนวนคนไม่ได้มากเกินไป ผมถามพรานจากใจเลยนะครับ ไม่ว่าผลนะมันจะเป็นยังไง พรานตอบมาตามตรงเลย ผมรับได้ พรานว่าเราช่วยศูนย์สี่ทันไหมครับ ไม่ทันค่ะ น้องเขาเสียแล้ว ทำไมพรานถึงรู้ล่ะครับ แทนไทยถามบ้าง ฉันบอกไปพวกคุณน่ะจะไม่หัวเราะเยาะฉันเหรอคะ ถ้าฉันจะบอกว่าฉันเห็นดวงวิญญาณของเธอตอนออกจากร่าง แล้วถูกรับตัวไปแล้ว แล้วไม่ต้องถามอีกนะคะว่าใครมารับและรับไปไหน ทำดีชาวเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ก็มารับไป ทำไม่ดีก็มียมบาลมารับเพื่อไปรับผล แล้วตัวที่มันมาล้อมพวกเราล่ะ เรียกว่าตัวอะไร เป็นสิ่งกินเลือดเป็นอาหาร ไม่ว่าเลือดสัตว์หรือเลือดมนุษย์ มันสามารถสะกดคนให้หลับไหล ก่อนที่จะลงมือสังหารเหยื่อ ตัวที่เข้ามาน่ะคงเป็นหัวหน้าที่มีความอาถรรพ์ป่าเป็นกำลัง ทำให้มันน่ะเข้ามาในเขตอาคมได้ ทันใดนั้นเสียงโฮกฮึ่มของเจ้าป่าก็ดังขึ้น ทำเอาทุกคนใจหายวาบยกเว้นสองพี่น้อง เจ้าของรอยเท้าที่ลำธาร เสียงมันเดินเดินหยุดหยุด กลิ่นสาบของมันรุนแรง สลับกับจาง มันคงพยายามที่จะอยู่เหนือลม สองพี่น้องยกมือขึ้นแตะริมฝีปาก บอกให้ทุกคนเงียบ แต่มันก็หยุดการเคลื่อนไหวเหมือนกัน นาย ไปนอนกันเถอะ ข้ากับน้องน่ะจะเฝ้ายามเอง คุณก็กล้าพูด เสือเดินวนไปวนมาแบบนี้ ใครจะไปนอนไหว เกิดนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาอีกที เป็นผีไปเลยจะทำยังไง เออวะมันคิดว่ามันจะไม่ตายหรือยังไงวะ คนพวกนี้ชอบประมาท กว่าจะรู้ว่าชีวิตมีค่าก็ต้องรอให้เป็นผีเหมือนข้าก่อน ไม่เห็นโลงผีไม่หลั่งน้ำตา เอ็งสองคนใส่กระสุนอาคมหรือยัง มันไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดานะ มันกำลังจะเข้ามาแล้ว ด้านขวาของเอ็งดักกาเวา สิ้นเสียงพรานผี การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วจนแทบจะไม่ได้ทันตั้งตัว แต่นั่นไม่ใช่สำหรับสองพี่น้อง ทั้งสองหันมาแล้วก็ส่งกระสุนออกไปจากปากกระบอกปืน ลูกซองแฝดเสียงดังสะท้านป่าในยามวิกาล ร่างของไอ้ลายขนาดใหญ่ที่กระโจนสวนมากระเด็นวือไปตกกระแทกพื้น ไม่มีแม้แต่โอกาสจะตีแปลง กลิ่นคาวคลุ้งและกลิ่นสาบเน่าทำเอาหัวหน้าคณะทั้งสองถึงกับต้องปิดจมูก จามนูไม่ต้องพูดถึง อาเจียนเอาลาบก้อยผสมกลิ่นเหล้าป่าที่กินเข้าไปเมื่อมื้อเย็นออกมาจนหมด ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะพราน หัวหน้าเรืองศักดิ์ถาม ไม่ต้องทำอะไรหรอกนาย ธรรมชาติจะจัดการเอง ก้อนตอบ หมายความว่ายังไงกันครับพรานก้อน นายลองฉายไฟดูใหม่สิครับ ก้อนว่าราวกับนัดกันไว้ ไฟฉายสามกระบอกสาดไปยังที่เจ้าสมิงร้ายนอนอยู่ แต่ภาพที่เห็นมันคือซากแห้งๆของมนุษย์ยังไม่ทันที่จะเอ่ยถามอะไรอีก ซากนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นเถ้าธุลีดิน มันเป็นไปได้ยังไงกันครับนี่ ถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่มีวันเชื่อเด็ดขาด จามนูว่า ตามกฎไตรลักษณ์เลยค่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งล้วนคืนสู่ธรรมชาติ ทีนี้นายไปนอนกันได้เลยนะคะ จะไม่มีเสือที่ไหนมากัดแน่ในคืนนี้ค่ะ พี่เหว่าก็ไปนอนเถอะ ข้าเฝ้าเอง อีกไม่เท่าไหร่ก็ฟ้าก็สางแล้ว เองนั่นแหละไปนอน ข้าจะเฝ้าเอง ถ้าอย่างนั้นก็นอนกันที่ข้างกองไฟนี่เลยก็แล้วกันนะ สองพี่น้องก็นอนฟังเสียงสัญญาณป่าอยู่หน้ากองไฟ เอ็งสองคนนอนไปเลย ถ้ามีอะไรข้าจะปลุกเอง แล้วทั้งสองก็เข้าสู่ห้วงนิทรา จนเสียงไก่ขันมาเจ้ยแจ้ว สองพี่น้องนำหม้อหุงข้าวสนามของนายทั้งสามมาหุงเตรียมไว้ให้ เนื้อวัวกระทิงเมื่อวานถูกย่างทำเป็นเสบียงเช้านี้ และมื้อต่อๆไป กาต้มน้ำถูกนำขึ้นตั้งไฟจนเดือดปุดๆ กลิ่นย่างเนื้อหอมฟุ้งไปเตะจมูกนายจ้าง จนถึงในเต็นท์จึงได้พากันออกมา อรุณสวัสดิ์ค่ะ สองพี่น้องกล่าวทักทายตามมารยาท ถึงแม้ว่าจะเป็นคนบ้านป่า แต่ก็ไม่ได้ไร้ซึ่งวัฒนธรรม พรานก้อนชงกาแฟให้นายทั้งสาม อากาศเช้านี้กำลังดี แต่เรากับนึกอะไรขึ้นมาได้ ทั้งสามหันไปมองทางซากสมิง แม้แต่ซากก็ไม่เหลือให้เห็น และไม่มีใครถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก วันนี้เราจะพ้นจากโป่งผีป่านี้ไหมครับพราน ว่าชื่อมันน่ากลัวแล้วนะ แต่สถานที่เนี่ยมันน่ากลัวกว่าหลายเท่านัก เป็นธรรมดานะครับ คนสมัยก่อนมักจะใช้ชื่อสื่อถึงความเป็นไปของในแต่ละสถานที่ วันนี้เราเดินกันด้วยคนที่จำนวนน้อยลง น่าจะเร็วกว่าทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเราต้องทิ้งสัมภาระพวกเต็นท์ขนาดใหญ่พวกนี้ เน้นการเดินทางที่คล่องตัว แค่เป้และของใช้ส่วนตัวจริงๆก็พอ หรือว่าคุณว่ายังไงเรื่อง ผู้กองแทนถาม ก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นล่ะครับ ผมว่าเราเข้าไปเก็บของออกมา แล้วรื้อเต็นท์ไปผูกไว้กับต้นไม้ดีกว่านะครับ แล้วเขียนโน้ตไว้เพื่อจะมีประโยชน์แก่นักเดินทางที่ผ่านมาเจอ หัวหน้าเรืองว่า แล้วสามหนุ่มก็ไปช่วยกันจัดการ พรานก้อนก็ไปจัดการเต็นท์ของเขากับพี่สาว กาเหว่าเองก็จัดการเรื่องอาหารไหว้เจ้าที่เจ้าป่า และอาจารย์พรานผีของเธอ ไม่นานนักทุกคนก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อย และมานั่งล้อมวงกัน ก่อนออกเดินทางก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยของปืนและกระสุน แล้วก็ออกเดินทาง การเดินทางตามกันไปเป็นกลุ่ม ไม่ต้องมีใครคอยระวังหลัง เมื่อออกจากโป่งผีป่ามาแล้ว ป่าโดยรอบดูแห้งแล้งขึ้นเป็นลำดับ ห้วยทุกห้วยกลับกลายเป็นห้วยแห้งไปทุกสาย หนองทุกหนองที่บังเอิญเจอ ก็แห้งระแหงจนดินแตก ป่าทุกป่าที่ผ่านโศก ใบไม้เป็นสีแดงและน้ำตาล ด้วยความร้อนระอุที่ทุกคนไม่เคยพบเจอมาก่อน น้ำในกระติกส่วนตัวและน้ำสำรองที่ไว้หุงหาอาหาร ก็ร่อยหรอลงทุกที โดยไม่มีหวังว่าจะได้เติมมันได้ในระยะทางอันหฤโหดข้างหน้านี้ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เราแย่แน่ เรียกกองบัญชาการให้นำน้ำแล้วก็เสบียงมาส่งดีไหมครับผู้กอง เดี๋ยวรอดูอีกสักครึ่งวัน ตอนนี้สำรองน้ำส่วนกลางใส่กระติกก่อน รอถึงห้าโมงเย็น ถ้าเรายังไม่พบแหล่งน้ำ เรียกตอนนั้นก็ยังทัน น้ำสำรองของเราไม่มีแล้วนะครับ ในกระติกส่วนตัวใครมีเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย แม้เราจะพยายามดื่มกันจำกัดจำเกี่ยเพียงใด มันก็ไม่พอนะครับ ถ้าอย่างนั้นจ่าเช็คพิกัดให้เรียบร้อยแล้วติดต่อไปได้เลย แย่แล้วครับนาย เครื่องมือและก็วิทยุใช้งานไม่ได้ อะไรมันจะมาเสียตอนนี้วะ แทนไทยสะบัดออกมาอย่างหัวเสีย ที่นี่มันเป็นดินแดนทับซ้อน เครื่องมือใดๆในโลกสมัยใหม่ จะใช้ไม่ได้กับที่นี่ ไม่เชื่อเองสองคน ลองยกนาฬิกาขึ้นมาดูสิ พรานผีบอก สองพี่น้องยกข้อมือขึ้นมาดูพร้อมๆกัน กาเหว่าและก้องถึงกับตะลึง รีบล้วงเอาสายสร้อยออกมา เพื่อจะดูเข็มทิศ แต่ทว่ามันใช้งานไม่ได้จริงๆ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ได้เสียค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในดินแดนที่ไม่มีในแผนที่ ว่ายังไงนะ นี่เราอยู่อีกมิติหนึ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ ผมว่ามันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ไม่พูดเปล่า แต่กลับพร้อมใจกันยกข้อมือขึ้นมาดู แต่แล้วทุกคนกลับมีสีหน้าไม่ต่างกัน ทุกคนก็ยังคงเดินไป ปาดเหงื่อไป แล้วสองพี่น้องคิดว่า คงถึงเวลาคับขันที่ต้องเอาน้ำสำรองส่วนตัว ที่เธอกับน้องมักจะนำติดตัวมาด้วย เพราะเกรงว่าจะไม่มีแหล่งน้ำ เมื่อเข้าไปในเมือง ได้ซื้อกระบอกน้ำพลาสติกเหมือนที่ใช้ทำน้ำเย็นมาด้วยคนละสองกระบอก แล้วกรอกน้ำมาจากบ้านเก็บไว้ เราสองพี่น้องมีน้ำสำรองส่วนตัวมา พวกนายต้องค่อยๆจิบนะ ว่าแล้วก็ส่งน้ำให้กับทั้งสามคนคนละกระบอก ขอบใจมาก เธอสองคนนี่รอบคอบจริงๆ ว่าแต่ให้พวกฉันแล้วเธอจะกินอะไร ฉันกับน้องน่ะมีน้ำในกระติกนี้จะกินกันคนละครึ่ง แค่นี้ก็อยู่ได้ถึงเย็นค่ะ ทั้งห้าเดินลงจากเขาอันแห้งแล้งออกมา ก็เห็นป่าที่เขียวขจีอยู่ลิบๆ แถวนั้นป่าไม่โศกคงจะพอหาแหล่งน้ำได้อยู่มั้ง หัวหน้าเรืองว่าเมื่อเดินไปถึงตรงนั้นก็หมดหวัง เพราะป่าที่เขียวขจีมาแต่ไกล แต่พอมาใกล้มันเป็นเพียงแค่ด่านช้างเก่า ยิ่งตกบ่ายและอยู่ในกลางแดดจ้าของป่าแฝก และดงอ้อที่แทบจะปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขา ความหิวกระหายยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ น้ำในกระติกของทุกคนหมดแล้ว ไม่เหลือเลยแม้แต่น้อย กาเหว่ากับก้อนเอง แงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เห็นก้อนเมฆสีดำทะมึนอยู่ไกลๆ เดี๋ยวข้ากับน้องนะจะลองวิธีนี้ดูนะนาย ข้ากับน้องเรียนมาแต่ยังไม่เคยใช้ ว่าแล้วก็ระลึกถึงอาจารย์พรานผี เออ ข้าจะช่วยอีกแรงหนึ่ง หลังจากนั้นหนึ่งอาจารย์สองศิษย์ ทันใดนั้นสายลมยิ่งกรรโชกแรงพร้อมกับเสียงฟ้าร้องครืนครืนเมฆก้อนใหญ่ก็แตกกระจายตัวออกแล้วลอยมาทางกลุ่มคนเหล่านั้นทุกคนต่างก็ดีใจแหงนเงยหน้าขึ้นหัวเราะราวคนเสียวสติ รอดตายแล้วนายเรารอดตายแล้ว เสียงร้องของจ่ามนูร้องขึ้นอย่างดีใจเป็นที่น่าอัศจรรย์เพราะฝนมันตกแค่บริเวณที่พวกเขาอยู่เท่านั้นและมันเม็ดใหญ่หนาและนานพอที่จะให้ทุกคนรองน้ำกินและรองไว้ในภาชนะทุกใบจนเต็มเปี่ยมแล้วฝนก็หยุดลงพรานครับพรานทั้งสองน่ะสุดยอดมากเลยนะครับที่ผ่านมาน่ะผมประมาทฝีมือพรานวันนี้ถ้าไม่ได้ผู้หญิงและก็เด็กอย่างพรานทั้งสองคนพวกผมคงไม่รอดแน่ จ่ามนูยกมือไหว้พรานทั้งสองอย่างจริงใจ คุณจาอย่าไหว้ฉันกับน้องเลยนะคะ มันเป็นหน้าที่ของฉันกับน้อง และอีกอย่างถ้าไม่ได้อาจารย์ของข้าทั้งสองคนน่ะ สิ่งอัศจรรย์นี้คงจะไม่เกิด จะยังไงก็ตาม พวกเราต้องขอบคุณพรานนะครับ จริงด้วยครับผู้กอง หัวหน้าทั้งสองกล่าว อย่ามัวแต่คุยกันเลย รีบเดินไป อีกราวสองกิโลก็จะพ้นจากป่านรกนี้แล้ว พรานผีบอกกับศิษย์ทั้งสอง เราเดินทางต่อกันเถอะครับ อาจารย์บอกว่าอีกราวสองกิโลเมตรก็จะพ้นจากป่านรกนี้แล้ว อาจารย์บอกอย่างนั้นเหรอครับ พรานอย่าพูดเล่นสิ ทันใดนั้นฝ่ามือของพรานผีก็ฟาดเข้าที่ท้ายทอย จามนูด้วยความตกใจรีบยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว เพราะมันแรงพอที่จะทำเอาเจ้าหน้าที่หนุ่มวัยห้าวถึงกับต้องกระโดดเหยงยกมือท่วมหัวและล่ำละลักกล่าวขอโทษทันที ไปไปกันเถอะ แล้วทั้งหมดก็ออกเดินทาง เมื่อเดินไปได้ราวกิโลเมตรเศษๆเริ่มเห็นป่าไม้ดำทะมึนอยู่เบื้องหน้า นั่นถ้าผมตาไม่ฝาดมันคือป่าจริงๆใช่ไหมครับผู้กอง ผมก็เห็นเหมือนคุณเรืองเห็นนั่นแหละครับ จ่าเห็นไหม เห็นครับผู้กอง และรู้สึกว่ากลิ่นอายของความตายได้มลายหายไปสิ้น เมื่อเข้าใกล้ป่าที่เหลือระยะทางราวร้อยเมตร แต่ป่าเบื้องหน้าที่เห็นต้นไม้สูงใหญ่หลายคนโอบ สายลมพัดหอบเอากลิ่นอายของความสดชื่นและความเย็นมา แสงแดดอ่อนแสงลง ราวกับว่ามันเป็นเวลาเย็น ทั้งห้าคนยกแขนขึ้นมาดู เกือบจะพร้อมกัน แต่ว่าเข็มนาฬิกาก็ยังไม่ขยับ เอ๊ะ หรือว่านาฬิกาของพวกเราน่ะจะเสียแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ป่าชุ่มฉ่ำออกขนาดนี้ต้องมีแหล่งน้ำไม่ผิดแน่ ทุกคนเดินเข้ามาในเขตแล้ว อุณหภูมิลดฮวบจนกายสะท้าน เจออากาศร้อนแล้วมาเจอเย็นแบบนี้ ร่างกายจะไหวไหมนะ เธอคิดเดินไปพลาง มองต้นไม้ไปพลาง ต้นไม้ของที่นี่ดูขนาดของลำต้น มีขนาดหลายคนโอบ แต่แล้วสายตาของทั้งหมดก็เหลือบไปเห็นผึ้งรังใหญ่ที่อยู่สูงไปเกือบยี่สิบเมตร อาจารย์ ผึ้งเหล่านั้นน่ะ พวกข้าขึ้นไปเอารังมันมากินได้ไหม มันดูใหญ่ดี เอ็งรอกระเดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะไปเจรจาขอสักหน่อยแล้วจะมาบอก ขอหรือ ขอใครละอาจารย์ ก็ขอกับเจ้าของเขาน่ะสิ อ๋อ สงสัยเจ้าของเขาคงจะงดงามมากนะจ๊ะ ข้าเห็นพ่อครูเนี่ยชมพูทั้งตัวเลย บ้านะ เอ็งนี่ทะลึ่งละ นางน่ะไม่ได้งามเท่านั้น แต่งามมาก งามทั้งกายและก็ใจเลย จริงไหมจ๊ะ เจ้าแม่ กล่าวพร้อมกับร่างอันโปร่งแสงใสของพรานผี กลายเป็นสีชมพูเข้มจัด ฮ่า เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าผีเขาเขินกันแบบนี้นี่เอง